ศาสตราจารย์ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.พร้อมด้วยนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ประธานคณะทำงานด้านการจัดการสื่อสารโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศหรือ U2T ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศรีวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมพร้อมด้วยผู้บริหารของอว.ลงพื้นที่โรงเรียนวัดเกาะกระชายตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกด้วยการจัดกิจกรรมพิเศษ U2T COVID-19 Week ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดโดยมีผู้ที่ได้รับการจ้างงานในโครงการ U2T ร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาดเพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ในโรงเรียนเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนผู้ปกครองและครูก่อนจะเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ โดยทางด้านศาสตราจารย์ดร.อเนกกล่าวว่างาน U2T COVID-19 Week ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิดเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนน้ำหนักของ U2T จากงานด้านการพัฒนาพื้นที่และชุมชนมาเป็นการทำเรื่องโควิดมากขึ้นโดยผู้ที่ได้รับการจ้างงานจะมาทำกิจกรรมในชุมชนเพื่อให้ปลอดเชื้อมีความสะอาดและปลอดภัยให้เด็กๆได้มีโรงอาหารที่สะอาดปลอดเชื้อเพราะเป็นจุดที่เด็กๆจะมาเจอกันมีการทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆในโรงเรียนโดยเฉพาะราวบันไดซึ่งเป็นที่ติดเชื้อกันได้ง่ายและยังมีนิทรรศการให้เด็กๆได้เรียนรู้และเข้าใจเพื่อได้บอกกล่าวให้กับพ่อแม่ได้ฟังโดยในพื้นที่จังหวัดนครนายกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เด็กๆ U2T ที่มาทำงานที่นี่รู้สึกอบอุ่นและได้เรียนรู้ในหลายด้านด้วยกัน โดยศาสตราจารย์ดร.อเนกยังกล่าวเพิ่มเติมว่าอย่างไรก็ตามเป็นไปได้ว่าในปีต่อไปรัฐบาลอาจจะให้เงินสนับสนุนโครงการต่อแต่ถึงจะไม่ได้รับงบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั่วประเทศก็พร้อมดำเนินโครงการโดยจะใช้งบของทางมหาวิทยาลัยทั้งนี้กระทรวงอว.เตรียมเชิญทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศหรือในพื้นที่ดำเนินโครงการต่ออย่างต่อเนื่อง